วัสดีตอน 11 โมงครับทุกคน มีคนจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว ไม่รู้ด้วยว่าร้านไหน จะไปกินร้านไหน
ร้าน 99ไง
ตอบดิ
ร้านที่เขาซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้คือนั่นแหละที่เขาซื้อมากับแม่
ทิ้งขยะดีกว่า
ใช่
อะไรร้านหน้าเซเว่นอะนะ
ไม่ใช่ อันร้านนั้นมึงซื้อกับกูค่ะแล้วไม่ได้ซื้อกับแม่
<laughs> ดูอันนี้คืออะไรที่หมากิน ไป เดี๋ยวเจอกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านที่มันอยู่ข้างหน้าไก่ย่างที่เธอ
โอ้ร้อนมากเลยทุกคนดูตอนนี้รถติดอันนี้ นี่ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วหรือเปล่า นี่มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเจอร้านแล้วครับทุกคนร้านนี้ สั่งไปหรือยัง ใช่แล้ว
เราสั่งไปกินนะตอนที่เรียนหาเขากินได้
เดี๋ยวด้วยดิแค่อันเดียวก็จะกินได้หมดละ
ตอนนี้เขา
เพิ่งไป จอดที่รถมาทุกคน
ตอนนี้เขาหิว
ไปจอดหน้าร้านนั้น
จอดที่รถเลยที่จอดรถ
ลมโคตรเย็นพัดลม เดี๋ยวตอนนี้ รอก๋วยเตี๋ยวมาระหว่างรอมาเดี๋ยวโคนน้ำโค้ก
จืดไหมคะ
จืด ทุกคนดูผมเพิ่งเห็นนาฬิกาจีน อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรไหนพูดดิ อ่านให้ฟังดิอ่านว่าอะไร ถูกแล้วทุกคนถ้าเกิดถูกคอมเมนต์มา ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วยอะไร
กินช่วยด้วย
นี่ เดี๋ยวขอปรุงก่อนนะครับทุกคน อร่อยนะ เป็นไง ใส่พริกไหมไม่ต้องใส่พริกนะรอบนี้
ใส่ ใส่
ทุกคนแม่งใส่พริกอย่างเยอะนึกว่าจะใส่หมดแก้ว เตรียมดูทุกคนดูตอนใส่พริกนะ
บ้า
ดูจะถ้าไม่เชื่อนี่ นี่ดู ใส่อย่างไม่ใช่มนุษย์ใส่อะ โอ้โห โคตรเยอะ เรามาปรุงก่อน ใส่นะ นี่ผมใส่แค่นี้
โอ้ใส่พริก
ดูความแตกต่างกันดิ โคตรแตกต่าง
ใส่
อันนี้ เด็กๆไง
ใครเด็ก
นี่
ใครเด็กถามเด็ก
ใส่น้ำตาลต่อไป
แล้วแต่ไม่ตอบก็ไม่ต้องตอบ
อะไร นี่เป็นไงได้กินก๋วยเตี๋ยวเรารู้สึกไง <laughs> ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรารู้สึกไง
ดี
ตอนตี 2ไหม ฮะ
100ไม่ได้โอนมาเลย
เดี๋ยวค่อยเอานี่ เดี๋ยวหาที่ตั้งกล้อง เอาเลยเลย ตั้งให้เห็นคนนี้ก็ได้ โอ้กล้องไหลกล้องไหล ถังขยะอยู่ไหน
อืม กินเต็ม
ช้อนล่ะ ไม่มีช้อนเหรอ
นู่น
ไหนวะ มี ใส่น้ำปลาด้วยดีกว่า
กินไม่หมดอ่ะ
อูดูมีตับด้วยไม่อยากกินตับเลย
เออลืมบอกว่าจะบอกว่าไม่เอาไม่เอาต่อ
เดี๋ยวกินก่อนนะครับทุกคน ทำไมต้องกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเหยียบลิ้นไปด้วย เพื่อเพิ่มความอร่อยใช่ไหม ตอนนี้ก็กินหมดแล้วนะครับทุกคน เหลือคนเดียวเลยโคตรเยอะ กินไม่หมดแน่กินไม่หมดแน่ ชื่อ อีกนานไหม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
กินยังไม่หมดเลย
มันตกมาจากฟ้าเลยไง ฮะ
กินยังไม่หมดเลย
มันมาจากไหน
อุ๊ย หลังคามันรั่วหรือเปล่าไม่ให้ลูกชิ้นตกลงมา โอ้โหโคตรเผ็ดเลย
อืม โคตรเผ็ดอะ ดู ดูสีดิ
ถึงแล้วแล้วมันต้องถึงแล้ว
เออพอแล้ว
หมดแล้ว เหลือเรือดี ไม่ได้อาบเลยอาบล่าสุดตอนไหนตี 2 ครึ่ง ถ้าของไม่อืดน่าจะกินหมดอะแต่ท้องอืดไง สองวันละ
ขโมยน้ำก่อนเผ็ด
ดูมึงต้องเคี้ยวให้ละเอียดเลยดูแล้วปูมากไม่งั้นแม่งอ้วก
โคตรเผ็ดอะ
กูยังไม่ได้กินเลย
ตอนนี้กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วจะซื้อผลไม้เลย
เธอกิน เออที่ไหน
เอาแตงโมก็ได้
เอาแตงโม แล้วก็เอา อันนี้มะม่วงเปรี้ยวหรือมะม่วงมัน เอาเป็นมะม่วงค่ะ เธอจะไปซื้ออะไรในเซเว่นอีเลฟเว่น
ไปเซเว่นเลย
อ๋อไม่ถูก
ไปก็ได้ไปซื้อน้ำโค้กหนึ่งกระป๋อง ร้อนเหรอ ฮะ
เมื่อไหร่จะเลิกท้องอืดนะกู
กินไอศครีมอยู่
ไม่เอา
เอาถามคนดูดู ว่ากินไอศครีมแล้วหายจริงไหม
อ๋อ โอ้โห
มาแวะที่เซเว่นอีเลฟเว่นเอาแตงโมมากินหน่อย เอามา
มึงห่วงกูแล้วกูไม่สบาย
ให้คนดูกดไลค์เป็นกำลังใจดิ
อีสัตว์กูห่วงไหมล่ะ ไม่
ดู โคตรหวานอ่ะ ทำอะไร ไปเรือโค้กก่อนนะ โค้กหมดทุกคน เอาวันนี้แทนก็ได้ ได้อันนี้มาแทน ดูหมดได้อันนี้มาแทน
ค่ะ
นี่ซื้อของเสร็จแล้วก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนดิ